วัสดีพี่น้องจ้า เลิกงานแล้วจ้า สบายดีทุกผู้ทุกคนบ่ ดีใจพี่น้อง สิมาบอกข่าวดี ได้บรรจุงานแล้วพี่น้อง เอ้ย ดีใจแฮง ดีใจคัก ได้บรรจุงานพี่น้องจ้า การที่ได้บรรจุงานพี่น้อง มันดี ฮ้ายกว่าถืกเลขถูกรางวัลที่ 1 พุ้นเด้ เพราะว่าเฮาบ่ต้องพะวงหน้าพะวงหลังพี่น้อง มนุษย์เงินเดือนทั้งหลายพี่น้อง ดีใจนำบ่ ได้บรรจุงานแล้วพี่น้องจ้า ก็สิลุยต่อต่อบาดนี้ บางคนเพิ่นว่า โอ้ย มาได้อยู่เมืองนอกก็ยังได้ไหม ได้ผัวฝรั่งก็ยังได้เฮ็ดงานอยู่บ่พี่น้องจ้า ชีวิตคนมันบ่คือกันเด้พี่น้อง ชีวิตคนเฮามันบ่คือกันเนาะ จักสิว่าจั่งใด เว้ายาก อธิบายคร่าวๆ ว่า วาสนาคน ต้นทุนชีวิต แต่ว่าคนเฮาคือเลือกเกิดบ่ได้ แต่ว่าเลือกทางเดินชีวิตของเฮาได้ ในเมื่อสำหรับข้อยเนาะ ข้อยก็ได้ผัวแบบว่า ผัวข้อยก็บ่ได้ร่ำได้รวยปานใด แต่ว่าพากันสร้าง พากันเก็บเอาพี่น้อง หนึ่งล่ะ เพิ่นบ่ไปเอารัดเอาเปรียบเฮา บ่เคยมาแตะต้องเงินคำกำแก้ว บ่เคยมา อันนี้อีหยังค่าใช้จ่ายในบงในบ้านพี่น้อง เพิ่นก็จ่ายเบิด แต่ว่าคนเฮาอยู่นำกันก็ส่ำว่าผัวเมียกันแล้วเนาะพี่น้องจ้า ซอยเหลือซึ่งกันและกัน ผู้ใดได้วาสนา เว้าซื่อๆ วาสนาของเจ้า วาสนาหอยของเจ้าดีก็ดีไปพี่น้อง ก็บ่ได้ว่ากัน ชีวิตข้อยเป็นแบบนี้ ข้อยก็ภูมิใจในชีวิตเป็นแบบนี้พี่น้อง ข้อยบ่แข่งกับไผ ข้อยแข่งกับเวลาพี่น้อง เพราะว่าข้อยเฮ็ดงานเลิกตั้งแต่ โอ้ย ตื่นตั้งแต่ตี 4 กว่า เข้างาน 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า บัดทีนี้แล้ว ได้บรรจุแล้ว ก็สิเลือกเอาเข้างาน 8 โมงเช้า เลิก 4 โมง หรือ 5 โมง แล้วแต่ที่มีโอ มีกะ มีหยังกะมีเบิด ที่ผ่านมาคือ ได้มางานใหม่ตรงนี้แหละค่ะ 3 เดือน 3 เดือนแล้วก็ได้บรรจุ เพราะว่างานเก่าอยู่ปีกว่า เขาบ่บรรจุให้ก็เลยได้ออกพี่น้อง ก็เลยได้มา ได้บริษัทนี่ บริษัทที่เฮ็ดอยู่นี่ได้บรรจุแล้วพี่น้อง มื้อนี้ล่ะ ดีใจแฮง ก็เลยว่านี่ล่ะ แต่ว่าเขาสตาร์ทเงินเดือนให้กะสิน้อยสิหลายบ่กะ เป็นบ้านเฮากะปาแสน ต่อจ่ายภาษงภาษีแล้วก็เหลืออยู่หลายหมื่นอยู่ ถ้าเงินเฮาบ่ลงนะ เอาที่นี่แล้ว เพราะว่าภาษีอยู่สวีเดนน่ะมันแพงพี่น้องจ๋า แพง เสียหลายค่ะ แต่ละคน แต่ละคน ซุคนล่ะค่ะ ใครเฮ็ดงานเขาเสียภาษีหลายพี่น้อง เดี๋ยวข้อยข้ามถนนก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยจั่งสิมาเว้าต่อ
พี่น้อง มื้อนี้มาเล็มเห็ดมื้อวันศุกร์พี่น้อง <laughs> มื้อวันศุกร์มื้อนี้ โอ้ย เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ มาเล็มเห็ด
มื้อวันศุกร์พี่น้อง มื้อนี้ข้อยเลิกงานข้อยบ่ทันเปลี่ยนฮอดชุดซ้ำ ข้อยเอามีดเตรียมมา เพราะว่ามันเป็นทางผ่านบ้าน ข้อยก็เลย มาเลาะเบิ่งเห็ดว่าสิมีบ่ ดอกแรกพี่น้องจ้า ต่อ ต่อ ต่อพี่น้อง สิพอมีให้เบิ่งอยู่ดอก โอ้ย บ่ได้เอาฮอดขากล้องมาได้อพี่น้อง ดอกยังงามๆ อยู่เด้ เลิกงานมาก็เข้าป่าเลยพี่น้อง อันคิดถึงป่า โอ้ย ตกอกงามจ้ะ ไก่หนทางพี่น้อง ตกอกงามแท้ อ๋อ ข่อยบ่มีขากล้อง อุ้ย โทษหลายๆ พี่น้อง ได้หญ้าไปพร้อมเด้อ <laughs> ธรรมชาติดอก บ่เป็นหยังดอก ตาฮักเนาะ เบิ่งดอกนี่พี่น้อง สิเอาได้บ่ ตาข่อยเสือกไม่เห็น เอาได้บ่ โอ้ย เอาบ่ได้ บ่เอา ผึ้งเลือดของโปรดเลย มีดอกเดียวนี้ ของโปรดเห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง ข้างในพี่น้อง งามอยู่ เบิ่งงามงามพี่น้อง แวกๆ อยู่ ดอกนี้สิได้บ่ โอ้ บ่ได้ซ้ำ มาเอาดอกนี้ซะ เอาไปให้หมู่ ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ เห็ดเลย โอ้ ดอกนี้ได้อยู่ <coughs> เหลือแต่ได้ขามันพี่น้อง งามคัก สงสัยกวางแล่นตำดอกนี่ งามคือเก่าล่ะพี่น้อง เห็ดบ่มีฮอดขาตั้งโทรศัพท์ นี่งาม ดอกกวางแล่นตำพี่น้อง ข้อยเอาขา ข้อยสิเอาไปให้หมู่ข้อย ยังงามอยู่เด้อพี่น้อง ดอกนี้พี่น้อง โอ้ย ขายังงามอยู่ ข้อยเห็นดอกหนึ่งอยู่ทางพู้น สองดอกนี่ไปกัน เห็นดอกหนึ่งอยู่ทางพู้น ไปเฝ้าไล่ตีได้พี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่ทางพู้นพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาไปเอาดอกนั่นอีก หวาน เบิ่งดอกนี่ ใหญ่คักใหญ่แน่ อุ้ย งามแท้ดอกนี่ เบิ่ง
หมู่เขาเจ้าเอาไปซุปเด้อพี่น้อง ไปจั่งซี้ เพิ่นบ่ไปแกง เพิ่นว่าเพิ่นสีกดีๆ เพิ่นก็เอาไปซุปว่าซั่น ได้อยู่ ขามันยัง ตัดให้เบิ่งสองดอกนั่นนะพี่น้อง บ่ได้เปลี่ยนฮอดชุดทำงาน เป้หลัง <laughs> เปียกเบิด บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง วันศุกร์ มื้ออื่นบ่ได้เฮ็ดงาน บางอาทิตย์ก็ได้เฮ็ด บางอาทิตย์ก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้อง โอ้ย ขายังแน่น
โอ้ย ดอกหนึ่งนะพี่น้อง กดแรงแงอยู่ จะไปง่อนให้ผู้ใด ว้าย
บางคนเพิ่นถามว่าเอาออกแนวใด ฟองนี่แหละค่ะ แบบนี้เลย ฟองน้ำน่ะ คันเพิ่นเอาดอกสิแก่แหน่จักหน่อย แล้วแต่สิเอา แต่ว่าขา คันมันอันนี้ก็เอาได้พี่น้อง แซ่บคือกัน ตัดออกตรงใดที่เฮาบ่ต้องการส่ำนั้นล่ะ พู้นขามันน่ะ เบิ่งโลด พู้น งาม งามค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ได้แยงไฟหามันมืด โอ้โห กายเบิ่งดอกนี่พี่น้อง งามคัก จะเป็นดอกสุดท้ายเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมพี่น้องจ้า สิเป็นคลิปสุดท้ายพร้อมพุ้นละ เก็บเห็ดเผิ้งหวาน อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน ถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง โอ้ย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ข้อยเห็นดอกนี้อยู่ <laughs> ข้อยก็นึกว่าอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ข้อยสิให้ผู้เจ้าเบิ่ง หันกล้องกันเด้อ อย่าว่าข้อยเด้ มันมืดพี่น้อง นี่ พี่น้อง สุดท้ายอีหลี บาดสิเมือ มันค่ำแล้ว ได้สองดอกพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อ งามพร้อมเด้อพี่น้อง
สงสัยสิเป็นสุดท้ายละพี่น้อง เพราะว่ามันค่ำ วายเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าข้อยเห็นอัน มันอันเป็นเส้น เป็นเส้น เป็นวายเบิดแล้วพี่น้อง ข้อยคิดว่าคลิปเก็บอันเห็ดเผิ้งหวานสิเป็นคลิปสุดท้ายมื้อนี้พี่น้อง ก็อยากให้มีเก็บซุมื้อพุ้นละพี่น้องจ้า แต่ว่าเห็ดมันนั่นออกบ่ตรงตามฤดูปานใด ม่วนเด้เก็บเห็ดพี่น้องเนาะ ข้อยมักยามตัดขาพี่น้องกับยามเจอเห็ด <laughs> คันบ่เห็นเจอเห็ดนี่เป็นหน้าละห้อยละห้อยโลดตั๋ว เออ มักคักคือเก็บเห็ด บ่ค่อยกินดอก เก็บไปให้หมู่แหน่ เขาเจ้าเอาของมาแลกเอาแหน่ แนวอยากแนวกินให้พี่น้องป้องปาให้ผู้ทงผู้เฒ่าอันฝรั่งน่ะแหม เออ เขาเจ้าก็เอาแนวมาแลกเนาะ คนเฮาน้ำใจคน บ่ได้เก็บว่าขายอีหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ามันพอได้กิน มันอยู่ใกล้ๆ บ้านนะ เฮ็ดงาน พอมีเวลาไปเก็บขายดอกพี่น้อง นี่ ซุปแซ่บพี่น้อง เอาไปหมกก็ได้นี่ ขา